สวัสดีครับ ร้านมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้มาปิดการขาย รถหกล้อ Toyota หนึ่งร้อยสิบห้าคันนี้นะครับ ลูกค้ามาดูเมื่อวานแล้วก็ มาสตาร์ทเครื่องนะครับตอนที่ผมไปซื้อนะสตาร์ทเครื่องไม่ติดครับผม ผมก็เลยสันนิษฐานบอกว่าเป็นปั๊มไม่ดีพอลูกค้ามาดูลูกค้ามาสั่งดูน้ำมันบอกว่าน้ำมันไม่มีเอาน้ำมันมาเติมพอเติมน้ำมันใส่ติดชึ้งเลยครับผมลูกค้าตกลงซื้อเลยครับผมนี่แหละมาจากคำม่วงก็ไปคำม่วงนะครับผม โอเคจัดส่งลูกค้าที่อำเภอคำม่วงนะครับ ไปฮอดกาขันหน้ากอกหน้ากากให้เพิ่นนั่นล่ะ โอ้ยถอดตัวถอดเผากลางตัวเนาะถอดเผาขางมันขี้ไล่ถอดเผากลางอ๋อ อันไปฮอดจังประกอบให้เพิ่นถ้าถอดเผาขางแล้วมันน้ำมันมันหยอกมันเจิม คันนี้เอกสารทะเบียนคู่มือชุดโอนเรียบร้อยนะครับทะเบียนไม่ขาดครับผม ปิดการขายนะครับเป็นทางการ ลากไปส่งลูกค้านะครับ ลูกค้ามาดูเองเลยเมื่อวาน แล้วก็ มีอีกคันหนึ่งนะครับที่ปิดการขายคันนี้ติดจองนะครับผม ก็ขอขอบคุณเสียแว่นรอบโลกนะครับแว่นรอบโลก <laughs> เสียแว่นรอบโลกนะครับ โอนตังมามัดจำนะครับผม เห็นว่า จะมารับรถ ไม่เกินวันที่สิบนะครับไม่เกินวันที่สิบ อ่า รถคันนี้ ขับดีมากนะครับผม อ่าให้สีบุญเรืองไปเอากับโซเฟอร์สอนอากเมื่อวานนะครับ สอนอากบอกว่าขับดีมากนะครับผม คันนี้ภาษีขาดปีหนึ่งนะครับ ก็แจ้งลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับ ก็บอกว่าแอร์ไม่เย็นไม่เป็นไรเสียแว่น จะเปลี่ยนเป็นแอร์ไฟฟ้านะครับ อืม ก็ไปต่อก็ให้ได้กำไรเยอะๆเด้อเสียแว่นเด้อ ครับผม ก็ จะเดินทางจากกรุงเทพ น่าจะใช้ลูกน้องมานะครับผมลูกน้องมาขับกลับที่กรุงเทพเลย ถึงไหนถึงกันครับคำนี้
รถรถเก๋งคันหนึ่งก็ขายแล้วเหลือคันหนึ่งอ่ะรถเก๋ง
อ่า ไหน
นั่นรถเก๋งคันหนึ่งขายแล้วเหลือคันหนึ่ง
อืม
เกตน้ำ
<coughs> สำหรับรถเกรดเดอร์นะครับผม คันคันหนึ่งขายไปแล้วเหลืออีกคันหนึ่งนะครับผมลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถเกรดเดอร์ไปใช้งานอยู่ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ คันนี้ผมเปิดราคาขายอยู่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทรถเกรดเดอร์คันนี้
คันนั้นก็มาแต่คำ
ใช้งานได้นะครับผม
คันนั้นก็มา
แต่ว่า ยางแตกเส้นหนึ่ง
คันนั้นก็มาแต่คำม่วงก็จะไปคำม่วงอีกเจ้าคันนั้นก็ได้
ก็เบาด้วยหรอ นี่ นี่ยางแตกเส้นหนึ่งครับผมสำหรับรถเกรดเดอร์ ก็สำหรับ ตอนเช้าของวันนี้ก็ จัดส่งรถหกล้อ Toyota นะครับผม หนึ่งร้อยสิบห้า สามใบปัดสภาพนางฟ้านะครับสวยกว่านี้เขาก็ จะว่าอะไรนะเฮ้ยถ้าเขาว่ากันว่าจะไหนเฮ้ย
ใหม่แล้ว
เออถ้าสวยกว่านี้ก็รถใหม่แล้วนะครับผม <laughs> ถ้าสวยกว่านี้ก็ต้องรถมือหนึ่งในศูนย์ โอเค
อันสวยๆแต่ว่าเครื่องเบ็ดเบ็ดเบ็ด
ครับ สภาพรถคันนี้นะ รถจากไหนมันคือถือคักถือแน่แต่โอ้ย คันนี้ผมขายไป หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้
เปรียบเทียบใช้งานรถใช้งานกับรถ
ลองลองดูนะครับผม อ่าอันนี้เป็นรถที่ผมซื้อมาขายนะครับ ที่ผมขายให้ลูกค้าเนี่ย แล้วคันนี้เป็นรถผมใช้งานเองนะครับผม <laughs> มีนาตำรวจเป็นยังจังจับรถเฮ้าใครหูจักแล้วบัดนี่
แล้วถามอยู่ตรงว่า
เขาว่ารถผมห้างครับ เออแม่นว่าสนัก นี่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 เจ้าคุณปูผมเนี่ย บัดที่นี่ ผมเลยไปเถียงเขา ว่าห้างมองไหนขั้นตอนแรกเลยเขากับมาจับเบิงไฟลีนี่รถเจ้านี่ผสมประกอบกันส้นกันนี่เบิ้งได้นี่โง่ๆเงี้ยๆบัดที่นี่มองนี่ก็มัดไว้กระจกนี่ก็งวกเงี้ยงวกเงี้ย
มันห่าง นี่มันห่างมองไหน
อ่า บัดที่นี่ กนากากระแตกเขาว่าไฟเลี้ยวไฟรีบโอ้ยหลุดหมดมันสารพัดเขาสีเว้านะครับ เขาว่าเปิดพัดน้ำฝนมันกันนะ
เพิ่นถาม
ปัดน้ำฝนกับบ่ขึ้น <laughs> เออ
เพิ่นเพิ่นถามอยู่เมื่อวานนี่ว่า คันนี้ก็ขายบ่ว่าซั่น
บัดที่นี่ เบิ่งไฟเลี้ยวข้างขวาครับผมไฟลีเบิ่งรถ เออ แต่ว่าลูกค้าถามอยู่ครับเมื่อวานขายบ่คันนี้ว่าท่าน ผมก็เลยว่าบ่ขายดอกครับคันนี้ผมเอาไว้ถ้าไปลากรถเวลาฉุกเฉินได้รถสองคันไปถึงไหนถึงกันเด้อครับรถคันนี้
สภาพนี่บ่ว่าซั่น
ขึ้น ขึ้นน้ำหนาวขึ้นเขาปัก
สภาพนี่
เออสภาพนี้เหรอ
เราเว้าว่าสภาพนี่บ่ไป
โอ้เจ้าของรถเว้า
ก็เจ้าของอันที่มาซื้อรถ
เจ้าของที่มาซื้อรถ Toyota คันนี้
เออ
ว่านี่บ่สภาพรถนี่สภาพรถมึงเจ้าสภาพนี่ที่ที่เอาไปใช้งาน
เอาแม่นอยู่บ่
โอ้ยของแท้เนาะโอ้ยเฮาสั่งมาอยู่แต่เฮาสิบอกเราเลยป้าท่อใครขึ้นเหนือลงใต้พุ่นเด้อนี่ ระบบก่อนก็ ระบบล็อกของเขานะครับเนี่ยโอ้ยระบบล็อก <laughs> ตรวจสภาพพลาดเองเลยวะ เครื่องหกสูบนะครับนี่หกเกียร์ วัดเป็นได เออ ดูถูกได้บ่ นะครับ เอาเอาออกไปเลย ในหกนาทีเองเลย พ่อวะ ไปไปไปเดินหน้าไป ไม่ยังเหยียบกันวะ เหยียบกันตายได้เนี่ย <laughs> โอ้มึงนี่ขาลูกพี่แล้วก่อนนั่นนี่ ไป เออมึงนี่ฮุบกิจการกูที โอ้สภาพยางเต็มทั้งเจ็ดเส้นเลยในรถคันนี้ อีกเส้นนึงเป็นยางอะไร รถคันนี้มาจากอำเภอคำม่วง ก็กลับคืนไปอยู่อำเภอคำม่วงเหมือนเดิมนะครับ อ่ารถบัส แอร์ขาวคันนั้น มาจาก อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยไปอยู่กรุงเทพมหานครนะครับผมคันนี้ ไปอยู่กับเสียแว่นเสียแว่นเอาไปขายก็ให้ได้กำไรเยอะๆนะครับ สวยนะครับ รถคันนี้สวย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  สวยมากมากเลย รถแมคโครคันนี้สงสัยสิได้ตัดแล้วรถแมคโครคันนี้ สงสัยสิได้ตัดแล้วเศษเหล็กก็ขึ้นพอดีตัดแน่นอนละ ไปไหน มันท่านอยู่หันแปลว่าสามารถนะนะ มันต้องไปศรีสะเกษน้ำหันไปเลยนะ เออ ปาดขั้นหนาไหม หันเพิ่นเอาข้างในสึกเขาไปยกเอาจังไรเนี่ย ครับผมคันหน้าเฟืองท้ายเยอะแยะเลยนะครับผม ลูกค้าท่านใดกำลังหาคันหน้า ที เอ็ก ไป ใส่รถไถฟอร์ดคีบอ้อยก็มีนะครับผมคันหน้าฮิโน่เคทีไปใส่รถหน้ายาวก็มี เยอะแยะเลยครับ สำหรับรถรอชำแหละก็ รอชำแหละนะครับ ไปดูทีมงานเราครับผม เห็นว่าเงินหาร้อยกี่ร้อย เงินเสีย <laughs> เห็นเงินเสียหาร้อยครับอารมณ์เสียเลย ผม พาไปเบิ่งเศษเหล็กครับผม อยากออกเศษเหล็กครับครับบ่มีเวลาครับตอนนี้ นี่ครับผม เศษเหล็กอยากออกเด้เศษเหล็กนี่นะ สิบ่ได้เงินล้านกว่าบาทอยู่บ่ ฮะ เฮ็ดจังไดมันสิขึ้นทำได้ งั้นขึ้นไปขายไปเรื่อยๆตัว อืม พุ่นครับ สิลงก่อนได้นี่มา เอารถพ่วงมาออกเลย พุ่น
แท็กซี่นี่แม่ไม่มาเลยแม่
สิว่าได้สี่พ่วงอยู่บ่นี่ สามพ่วงสี่พ่วงอยู่บ่
เดี๋ยวอดเอา
อืม
เออนี่เอาไว้นี่ละนี่นี่ ตอนแรกเขาจัดการเอง
นี่ยังทีมขึ้นไปฮอดข้อแบบอะไร
ทีรถทีรถ
เห็นได้ไหมแต่เขามั่งอยู่ในหันไหม
ไป
โอ้มันเป็นโลปิเนียมไหม
มาเนี่ย
โอ้ยมันมั่งยากเขาก็มั่งอยู่ทีมแค่กวางไว้น่ะนะ งั้นจะมีคนน้ำเมาเลยไหม เอาอีหลี
บัดน้ำแล้วเขาสิถิ่มลงดู เล็กเสร็จไม่ติดเล็กซ้ำนี่เขาก็ถิ่มลงมา บายออกซื้อๆเขาก็ถิ่มลงมา บายออกได้แต่ว่าเขาก็ถิ่มลงมาคือเก่า
เกษมมุกดา
อันค้นขึ้นเล็ก
เต้
อืม เอามือดึงซื้อๆก็ได้แต่ว่าหากบ่เฮ็ดบ่ดึง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ